สนับสนุนโดยเครื่องดื่มแฟนต้า
ภารกิจต่อไปครับซอมบี้นั้นพยายามเดินมาเปิดกรงเจสัน2ครับสาวๆจะต้องหาปืนและ magazine ให้ได้แอร์เจอปืนแล้วครับแต่ magazine ไม่มีครับสาวๆกำลังหา magazine อยู่ในขณะที่หา magazine อยู่นั่นเองครับ
ไหนยังไม่เห็นมี magazine เลยอ่ะ
เจสันโผล่มาครับโอ้โหนี่มันเหมือนหนังสยองขวัญชัดๆเลยครับสาวๆก็ต้องวิ่งกันป่าราบนะครับตอนนี้โอ้โหแล้วเจสันมันสับไปอย่างเร็วครับตัวใครตัวมันครับตอนนี้ เอาละ โอ้โหใครจะตกเป็นเหยื่อครับตอนนี้สาวๆวิ่งแตกกระเจิงแล้วครับ magazine ไม่ได้หากันนะครับ โอ้โหแล้วมันมาใกล้มากครับ โอ้โห เจสันตัวเดิมนะครับแต่ว่าเริ่มเช้าแล้วครับเริ่มถอดแจ็คเก็ตสงสัยจะร้อนครับ วิ่งมากครับเอาละครับสาวๆก็วิ่งกันไปใครจะตกเป็นเหยื่อเนี่ยโอ้ย เจสันครับโอ้โห ตอนนี้ครับเลือกไปไม่ถูกเลยครับสาวๆเยอะไปหมด และแอร์ครับซึ่งมีปืนอยู่พยายามหา magazine กันครับ วิ่งไปวิ่งมาครับ magazine ครับอยู่ในปากปลาฉลามซึ่งมีป่านอยู่ครับเจอ magazine แล้วครับแต่ว่าป่านต้องล่าแอร์ครับขณะที่แอร์ใส่ magazine อยู่นั่นเอง
พี่แอนหนูขอโทษ กู
แอร์โดนป่านเชือดครับภารกิจนี้
ได้
ไม่มีแอร์อีกแล้วครับแล้วเงินทั้งหมดนั้นตกเป็นของป่านครับไปดูว่าเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้ทุกที่เลยอ่ะเหรียญก็ได้เยอะปืนก็ได้เราต้องตายทุกที่เลยรู้งี้หลับตั้งแต่ตอน 5:30ดีกว่าเพราะไอซีรีมา
แอร์โมโหมากครับโมโหป่านมากแล้วดูป่านนี่ครับ ได้เหรียญไปเพียบเลยครับขณะที่หาเหรียญกันอยู่นั้นครับป่านนี้ซอมบี้ไปไหนแล้วป่านเอ้ยโอ้โห แม่หนังมันต้องเป็นอย่างนี้สิครับเนี่ยแล้วดูดิครับป่านก็ใส่ magazine ยังไม่เป็นครับโอ้ยกำลังงงอยู่โอ้ยแล้วซอมบี้ก็ไปใกล้กรงเจสันแล้วครับ ป่านถือปืนวิ่งไปครับ แล้วยิง โอ้โห ยิงยังไม่โดนเลยครับวิ่งกลับไปแล้วครับ เป็นยังไงล่ะครับเนี่ย ซอมบี้ครับงงอ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ วิ่งไปแล้วยังไงเนี่ยป่านยิงยังไม่โดนครับมาดูภาพครับนี่ครับยิงแบบกราดไปแบบนี้ครับแล้วก็ชะงักครับถอยไปตายแล้วไม่โดนเลยครับ ซอมบี้ที่ยืนงงครับก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปครับปล่อยเจสัน2ออกมาจนได้ว้ายตัวไก่ตัวมันโอ้ยตัวเดียวยังวิ่งกันป่าราบแล้วเฮ้ย และตอนนี้ครับเจสันถึง2ตัวอยู่แถวจักรยานน้ำซึ่งมีโมโม่และปานอยู่ครับแถวนี้เป็นกระจุกเลยครับมีน้องฝ้ายครับไมแดนพิงค์แล้วก็แพรครับ แล้วส่วนฮารุฝังตัวอยู่แถวนั้นครับไม่มีใครเห็น เวลาผ่านไป40นาทีเท่านั้นครับ ผู้รอดชีวิตมีอยู่7คนครับ แต่เจสันมีถึง2ตัวด้วยกันครับ และแต่ละตัวนี้วิ่งเร็วมากครับโดยเฉพาะเจสัน2นี่โอ้โหยัง alert อยู่ครับในขณะที่สาวๆเนี่ย ไม่ไหวแล้วครับ
เฮ้ยซอมบี้มา
มันไม่ใช่ซอมบี้ครับมันเป็นเจสันครับ ปืนไม่มีประโยชน์ครับปาน จะเอามาเป็นภาระเลยครับโยนทิ้งไปได้ไหมเนี่ย ปืนไม่มีประโยชน์แล้ว นั่นแหละทิ้งไปเถอะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ
หนูไม่ไหวแล้ว
ในที่สุดครับปานโดนเจสันฆ่าครับโอ้โหท้อใจครับ เงินทั้งหมดก็ร่วงอยู่แถวนั้นแล้วครับอุตส่าห์เก็บจากแพมาได้เพียบใครเนี่ยฮารุครับโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ป่านโดนเจสันฆ่าที่ปากฉลามเหรียญตกเยอะมากเหลือกี่นาทีให้เขาบอกเหลือแบบ5
เหรียญเยอะมากจริงๆครับ
นาทีแล้วเราค่อยนับแล้วเราค่อยวิ่งไปเอาดีกว่า ไม่งั้นตอนนี้ไปแล้วก็ไม่มีที่แอบ พี่เข้ามาเข้ามา
ให้ตากล้องนั่งด้วยครับแม่กะว่าเหลืออีก5นาทีแล้วจะค่อยวิ่งออกไปอ้าวโมโม่ครับโดนเจสันไล่อยู่ครับโมโม่ครับ เจสันไล่สับเลยครับแถวฮารุนี่เองครับ
หนูไม่งบพี่เขาใกล้
เจสันครับกำลังไล่ล่าเชือดโมโม่ครับโมโม่วิ่งไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ไม่มีแรงครับโอ้โหเจสัน2แรงเยอะด้วยครับโมโม่โดนเชือดครับต้องออกจากการแข่งขันครับน่าเสียดายจริงๆ
ให้ตายเหอะ นี่หนูกำลังเล่นหนังฆาตกรรมโรคจิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โมโม่ครับโอ้โหน่าเสียดายต้องโปรยเงินทิ้งไปครับและตัวเองก็ไม่ได้ฆ่าไมแดนด้วยครับ
โมโม่ถูกเจสันฆ่าแล้วที่ 4D Adventure
มันแถวแถวฮารุนี่เองครับ แหมฮารุครับนั่งมองโมโม่โดนเชือดอยู่แถวนี้นี่เองตอนนี้สาวๆครับไปกระจุกอยู่ทางด้านนั้นเจสันกำลังไล่ล่าอยู่แล้วครับมาดูกันว่าเป็นอย่างไร เจสันแหมยิ่งเช้ายิ่งมีแรงครับมองเห็นชัดหรือไงไม่ทราบเฮ้ยมันเป็นผีอะไรเนี่ยอ่ะแพรครับหาที่ซ่อนครับแล้วก็ยังไงครับเนี่ย เข้าไปซ่อน จริงๆแบบนี้ผิดกติกาครับอันนี้เอาภาพไปดูครับจริงๆทีมงานเราไล่ลงมาแล้วใครไปซ่อนอย่างนี้ไม่ให้ซ่อนมาท่อ
เจสัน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 มาเจสันมาเจสันมาเจสันมาจริงๆเจสันมา
เหมือนการ์ตูนยังไงไม่รู้ครับ พิงและน้องฝ้ายครับ เห็นเจสันครับ แล้วก็พยายามจะหนีครับนี่คิดว่าวิ่งมาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย วิ่งมาตั้งนานทำไมเจสันมันยังออกมาได้ครับเนี่ยมันดักอีท่าไหนเนี่ยโอ้โห เจสันเราน่ากลัวจริงครับแล้วมันไล่ล่าแล้วครับ น้องฝ้ายครับโดนเชือดไปอีกหนึ่งคนโอ้โห เราเสียน้องฝ้ายไปจากภารกิจไปอีกหนึ่งคนแล้วครับ
เสียดายอะ หาได้ตั้งเยอะ
เศร้าครับทุกคนเศร้าเวลาตายแล้วมีเงินเยอะๆด้วยครับ พิงครับโอ้โหฟังเสียงครับว่าเหนื่อยขนาดไหน
มีคำคมเดียวที่หนูเชื่อตอนนี้ค่ะ I believe I can run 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 แล้วก็ run ไม่ไหวแล้ว run แบบ away away เลยนะคะ
นี่ครับ
แต่มันมีเจสันสองตัวไงมันน่ากลัว
วิธีการแอบของฮารุนี่เขาแอบอยู่ในหลืบแบบนี้นะครับไม่ได้ซ่อนอยู่ในที่ปิดนะครับ อย่างนี้ไม่ผิดกติกาฮารุจะออกมาเอาเงินครับ เมื่อกี้เห็นอยู่ว่าโมโม่และป่านตายอยู่แถวนั้นครับ
มาเอาเหรียญเนาะ
กลัวก็กลัวครับกลัวว่าเจสันจะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้ครับ
แกฉันเจอเจสันแล้ว
แกเปิดกระเป๋าขออีกสองกอง
โอ้โหฮารุครับ ตอนนี้ครับ
วิ่งให้ได้เว้ย
ได้เป็นหมื่นจริงๆแล้วครับตอนนี้
ฮารุสู้เขาเอาเงินเผื่อฉันด้วย
ได้ไป 11,600 บาทครับ
มานี่มานี่พี่มานี่เร็ว ยิ่งไม่อยากตายเลยพี่มานี่
ฮารุครับแอบอยู่ตรงนี้ครับไม่ไปไหนแล้วครับ
เหรียญเยอะมาก
แต่ขณะนี้เกิดภารกิจที่4ขึ้นมาแล้วครับสาวๆที่โดนฆ่าตายไปกลายเป็นซอมบี้หมดแล้วครับแล้วจะตามไล่ล่าสาวสตรอเบอรี่โอ้โหสาวสตรอเบอรี่ที่เหลือครับทั้งเหนื่อย และทั้งอ่อนแรงครับแต่เธอต้องหนีการไล่ล่าของเจสันถึง2ตัวและกองทัพสาวๆสตรอเบอรี่ที่กลายเป็นซอมบี้ หนีให้รอดนะจ๊ะสี่สาวเอาใจช่วยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีใครรอดชีวิต